มาพูดถึงค่ายนะคะที่รวบรวมเหล่าเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ ที่มักจะมีกิจกรรมให้มารวมพลกันบ่อยๆนะคะ และก็ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ วันนี้จะพาไปดูอีกแคมป์หนึ่งที่มีชื่อว่า IYF World Culture Camp Thailand นะคะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศไทย พวกเขาจะทำอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ภาพเยาวชนจากหลายประเทศร่วมแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาติตน ท่ามกลางเพื่อนชาวต่างชาติกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ สองพันสิบเจ็ด IYF World Culture Camp Thailand ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งเป็นการพบปะของผู้แทนเยาวชนนานาชาติ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้ในรูปแบบตลาดนัดวัฒนธรรม และการประชุมผู้นำทางด้านการศึกษา ภาพเยาวชนจากหลายประเทศร่วมแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาติตน ท่ามกลางเพื่อนชาวต่างชาติกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ สองพันสิบเจ็ด IYF World Culture Camp Thailand ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งเป็นการพบปะของผู้แทนเยาวชนนานาชาติ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้ในรูปแบบตลาดนัดวัฒนธรรม และการประชุมผู้นำทางด้านการศึกษา จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก เพื่อร่วมสะท้อนระบบการศึกษายุคใหม่
저 뭐 자격 이런 걸 가르쳐서 그렇게 하는 데가 없는데 우리가 이런 일을 하면서 많은 정부가 우리와 같이 일을 하려고 하고 돕고 있습니다.
ปัจจุบันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเยาวชนแบบนี้เยอะแยะมากมาย และพยายามที่จะแก้ปัญหาเยาวชนโดยการใช้กฎหรือว่าเป็นเกณฑ์ต่างๆ แต่ว่าพวกเราเนี่ยใช้เอ่อแต่ที่เอ่อแล้วที่อื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เรื่องเกี่ยวกับว่าจะยับยั้งใจยังไง จะเอ่อทำความเข้าใจยังไง จะคิดยังไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการนี้ในการเปลี่ยนแปลงเยาวชนมามาก แล้วมีเยาวเอ่อทั้งกลุ่มสถาบันมากมายและรัฐบาลจากทั่วโลกกำลังให้การสนับสนุนและสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนนี้ครับ
เอ่อนักศึกษาอินเดียแค่สนใจเรียนไม่สนใจกิจกรรมแบบกิจกรรมอื่นสมมติว่าเล่นกีตาร์หรือว่าเตรียมกิจกรรมหลายอย่างกิจกรรมเยอะมากค่ะที่มหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนแต่ที่อินเดียก็มีกิจกรรมแต่คนส่วนใหญ่ให้สำคัญเพื่อเรียนแต่ฉันชอบระระบบที่นี่ค่ะ
Many things, but uh, I tried Thai food. That's very spicy for me because in Ukraine we have no spicy food. <laughs> But I like it, and today I ate, and I like the people very friendly to us, and we can make friends with them and And, uh, I like that in my country, in Ukraine, now it's winter and very cold, but here so hot. <laughs>
ประทับใจเป็นพิเศษ
อ่าที่ประทับใจเป็นพิเศษก็เป็นอ่าอาหารค่ะ จริงๆ เพราะว่าอย่างตอนแรกใช่ไหมคะมันรู้สึกอ่าตอนแรกก็ทานไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นแป้งใช่ไหมคะที่เป็นเป็นแป้งอ่าเขาเรียกจะเป็นโปโชหรือว่าอูกาลีใช่ไหมคะก็ทาทาทานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาพอได้อยู่ไปนานๆใช่ไหมหรือว่ากินมันก็ได้รู้จักกับอาหารหลายประเภทมากขึ้น แล้วก็อย่างทั้งอ่ามาตุเกหรือว่าที่เป็นกล้วยแล้วก็มาบดเป็นทำกับ อ่าใส่มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆมันก็อร่อยแล้วก็ได้เรียนรู้แบบอ่าการแต่งตัวของเขาหรือว่านิสัยของเขาอย่างเงี้ยค่ะเออ
สำหรับโครงการ สองพันสิบเจ็ด IYF World Culture Camp Thailand จะจัดขึ้นที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ระหว่างวันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ โดยความพิเศษของปีนี้จะมีการแสดงวัฒนธรรมนานาชาติของตัวแทนที่ส่งตรงมาจากแต่ละประเทศตลอดแคมป์ และได้รับเกียรติจากวงประสานเสียงนักเรียนระดับโลกอย่าง Lincoln House School มาร่วมแสดงในงานด้วย แทนธรรมรุ่งวิทูรายงานภาพเยาวชนจากหลายประเทศร่วมแสดงศิลปะ
ค่ะก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ เมื่อมีเยาวชนจากหลายกลุ่มหลายประเทศนะคะ มารวมตัวกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีขึ้นเพื่อโลกของเราค่ะและ